ไม่เขาให้มาถ่ายคู่กับคุณนั่นแหละ
ไม่คู่ก่อนเดี๋ยว ได้พร้อมกัน ระหว่างรอเดี๋ยวดู ได้ งั้นเราสัมภาษณ์พิมก่อน ได้
เธอพุทธพอจะได้เธอป่ะเนี่ย ตามเข้ามาแล้ว
ได้ค่ะ
แป๊บนะคะ
เราก็ดึงที่มาให้เขาถ่ายเนี่ย
มาไหมวะยัง เชิญค่ะ
เชิญนะ
เดี๋ยวตาโต้งใช่ไหม นิวน้องนิวกับเห็นบ้านเห็น กับอะไร โอเคค่ะ
รับน้อง
ขอแค่รับน้อง
พี่พุทธเราสัมภาษณ์แล้วก็รอสาวๆได้ครับ
ด้วยค่ะ
โอเคมาให้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา2 ทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรกวันอังคารที่22ครับผมเป็นทางด้าน
ฝากละครเรื่องดงดอกไม้ด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะครับ เวลา2 ทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรก 29 พฤศจิกายน เริ่มตอนแรกนะครับ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับ ห้ามพลาดดงดอกไม้มาราธอน รับชมตั้งแต่ตอนแรก รับชมตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนล่าสุดในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคมนี้ ในวันจันทร์ที่ 2 มกราคมนี้ทางช่องวัน 31
ในวันจันทร์ที่2มกราคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง อ่ะ
ในวันจันทร์ที่ 2 มกราคมนี้ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31
เรียบร้อยครับ
ดงดอกไม้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรกวันที่วันอังคารเนาะ
ใช่ครับ
เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนนี้
ทางช่องวัน31
โอเคครับ เริ่มวันแรกตอน เอ้ย อะไรวะเริ่มตอนแรก
เริ่มตอนแรก
5 4 2เริ่มตอนแรกวันที่วันอังคาร 5 4 2เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน 31
ขอเจาะคำว่าห้ามพลาดก่อน
โอเค
ห้ามพลาดดงดอกไม้
โอเค ห้ามพลาดดงดอกไม้
ก็มองกล้องพูดกับกล้องนะคะ
ได้ครับ
ขอบครับ
ห้ามพลาดดงดอกไม้มาราธอน
ขออีกหนึ่งรอบค่ะ
โอเค ห้ามพลาดดงดอกไม้มาราธอน รับชมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุด เอาใหม่ รับชมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคมนี้
ขออะไรไม่เอียงไปเอียงไปเดี๋ยวไม่รอด
เยี่ยมเนาะ
ตั้งแต่แรกแม่
โอเค ห้ามพลาดดงดอกไม้มาราธอน ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุด
ไปที่ครับ
เลยไหมอันแรกเลยไหม
รับชมตั้งแต่ตอนแรกครับ
ได้ไหม รับชมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุด รับชมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดในวันอังคารอาทิตย์เนาะ
ในวันอาทิตย์ที่ 1
โอเค รับชมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคมนี้
และสานต่อความแซ่บ
และสานต่อความแซ่บกับตอนใหม่ ในวันจันทร์ที่ 2 มกราคมนี้ทางช่องวัน 31
ขอเป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง ด้วย
โอเค
สองเพิ่ม
ในวันจันทร์ที่ 2 มกราคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31
เลิศ